ในโลกที่อำนาจไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากคำพูด แต่เปลี่ยนจากเหล็กกล้าและกลยุทธ์กองทัพเรือ กลายเป็นผู้ชี้ขาดเงียบต่อแห่งอิทธิพลข้ามทะเลจีนใต้ผ่านจุดเชื่อมโยงการค้าอันคับแคบและใต้เงาน้ำที่ถูกโต้แย้ง มหาสมุทรที่เคยเป็นแดนสำรวจอันกว้างใหญ่บัดนี้สั่นสะเทือนด้วยการเตรียมพร้อมพร้อมของหมู่เรือรบ เรือดำน้ำและเรือฟริเกตติดอาวุธนำวิถีที่เฝ้าระวังอย่างเงียบงันในมหากาพย์แห่งความไม่แน่นอนนี้ประเทศไทยได้ชูธงแห่งศักดิ์ศรีอธิปไตยเงาสีเทาเรียบเฉือนคลื่นด้วยความเงียบงันสิ่งมหัศจรรย์ทางเทคโนโลยีที่ถือกำเนิดจากวิสัยทัศน์ ความแม่นยำและความจำเป็นสัญลักษณ์นั้นคือเรือฟริเกตหลวงภูมิพลอดุลยเดชอคุณกำลังรับชม Auto Studio และหากเรื่องราวแห่งมหาสมุทรนี้พลังทหารและวิศวกรรมไทยปลุกใจคุณอย่าลืมกดติดตามเพื่อร่วมเดินทางไปกับเราผ่านเรื่องราวที่ส่งพลังเรื่องราวของเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชไม่ได้เริ่มต้นในห้องประชุมแต่เริ่มจากแรงสั่นสะเทือนของหลักนิยมการป้องกันประเทศที่กำลังเปลี่ยนแปลงของไทยประเทศที่มุ่งมั่นต่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขบัดนี้ต้องเผชิญโลกที่ความเป็นกลางอย่างเดียวไม่เพียงพอด้วยชายฝั่งยาวกว่า สาม สองร้อย กิโลเมตรอ่าวไทยและทะเลอันดามันคือเส้นเลือดเศรษฐกิจหลอดเลือดที่ลำเลียงการค้าทรัพยากรและการสื่อสารการปกป้องน่านน้ำเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของพลังแต่เป็นเรื่องของการอยู่รอดอในบริบทนี้เมื่อช่วงต้นทศวรรษ สองพันสิบ ประเทศไทยจึงตั้งเป้าหมายไม่เพียงเพื่อจัดหาเรืออีกลำหนึ่งแต่เพื่อครอบครองพลังที่แท้จริงยานรบที่จะเป็นศูนย์กลางของยุทธศาสตร์ป้องกันทางทะเลสำหรับอนาคตสิ่งที่พวกเขาคิดฝันจะกลายเป็นหนึ่งในเรือรบที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อเรือลำนี้ออกแบบโดยเยสมีแห่งเกาหลีใต้โดยใช้พื้นฐานจากแบบเรือ ดับเบิลยู สามพัน เอฟ ที่มีความสามารถในการพรางตัวเรือฟริเกตหลวงภูมิพลอดุลยเดชไม่ได้เป็นเพียงแค่โครงการจัดซื้อแต่มันคือแถลงการณ์ชื่อของเรือได้รับเกียรติจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชกษัตริย์ที่ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยเรือจึงไม่เพียงบรรทุกพลังทหารแต่ยังบรรจุไว้ด้วยความเคารพลึกซึ้งของคนทั้งชาติการก่อสร้างเริ่มต้นจากการวางกระดูกหมูในปี สองพันสิบสี่ ทุกชิ้นของเหล็กกล้าที่ถูกเชื่อมรวมกันไม่ได้ถูกสร้างแค่ด้วยฝีมือแต่มาพร้อมๆกับจิตสำนึกแห่งหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์และในปี สองพันสิบแปด เธอถูกปล่อยลงน้ำและส่งมอบให้ราชนาวีไทยคงเรือเปล่งประกายดั่งดาบที่ถูกชักอย่างเงียบงันและในปี สองพันสิบเก้า เธอได้รับการจารึกเข้าสู่ประจำการอย่างเป็นทางการออแต่สิ่งที่ทำให้เรือลำนี้พิเศษไม่ใช่เพียงแค่ชื่อของเธอแต่มันคือสมองกล้ามเนื้อและจิตวิญญาณเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชคือเรือฟริเกตติดอาวุธนำวิถีแบบพรางตัวออกแบบให้มีค่าพื้นที่สะท้อนเรดาร์ต่ำจนแทบมองไม่เห็นจนกว่าจะสายเกินไปตัวเรือยาว หนึ่งร้อยยี่สิ สิบสองจุดห้า เมตร และมีระวางขับน้ำสาม เจ็ดร้อย ตันสามารถวิ่งด้วยความเร็วมากกว่า สามสิบ นอตใต้โครงสร้างเรียบเนียนนั้นคือระบบรวมข้อมูลการรบแบบสมบูรณ์ระบบบริหารการรบ ริงเขาทีไอพัฒนาร่วมกับเทคโนโลยีซับเก้า แอล วี ผสานข้อมูลจากอากาศพื้นน้ำและใต้น้ำเข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อ ภายในช่วงเวลาที่ตัดสินใจต้องเกิดในเสี้ยววินาทีการรับรู้ภาพการรบแบบเรียนไทยนี้คือสิ่งที่มีค่ามากกว่ารอใดต่อบนเรือมีแท่นยิงแนวดิ่งวงเล็บเปิดเวนส์วงเล็บปิดพร้อมพร้อมปล่อยขีปนาวุธวิมลบหนึ่งร้อยหกสิบสองแอสมป้องกันภัยทางอากาศขีปนาวุธเหล่านี้ใช้ระบบนำวิถีเรดาร์กึ่ง active สามารถไล่ล่าศัตรูได้ไกลกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร และเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียงถึงระดับมาสี่พวกมันตัดสินใจในเสี้ยววินาทีเพื่อสกัดเป้าหมายก่อนจะถึงตัวเรืออ้อนอกจากนี้ยังติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือพอผู้บล็อกเยซึ่งเป็นมาตรฐานของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาด้วยพิสัยยิงไกลและความสามารถในการบินต่ำหลบเรดาร์มันสามารถทำลายเรือเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูงพร้อมพร้อมหัวนำวิถีเรดาร์ active ที่ไม่ปล่อยให้เป้าหมายลอดพ้นเอาสำหรับภัยคุกคามใต้น้ำเรือมีแท่นยิงปีโดบอลแบบสามท่อทั้งสองข้างพร้อมพร้อมลูกกระบี่โดยที่ใช้โซนาติดตามเรือดำน้ำและทำลายเป้าหมายอย่างแม่นยำและในที่สุดปืนใหญ่ลาแกมเกสี่สิบห้ามอสสี่บนดาดฟ้าคือหัวใจของการยิงตรงสามารถสนับสนุนการรบทั้งในทะเลและบนฝั่งอย่างแม่นยำและต่อเนื่องอย่างไรก็ตามพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่อาวุธเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่การประสานงานเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชคือวงออเคสตราของเซ็นเซอร์เครื่องลวงและการควบคุมการรบระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์สามารถตรวจจับและรบกวนเรดาร์ของศัตรูได้อย่างแนบเนียนขณะที่ระบบยิงแฟลร์และเศษโลหะปล่อยออกมาตามรูปแบบที่อัลกอริทึมคำนวณล่วงหน้าสร้างภาพลวงตาเพื่อลวงขีปนาวุธศัตรูเรดาร์เชมิสและระบบแปดสองให้การเฝ้าระวังที่ไม่หลับไหลเห็นศัตรูก่อนที่พวกเขาจะมองเห็นเธอและใต้ท้องเรือเครื่องยนต์ระบบรวมดีเซลและแก๊สวงเล็บเปิดโคแดกวงเล็บปิดมอบความเร็วและพิสัยการปฏิบัติการที่กว้างไกลครอบคลุมน่านน้ำไทยหลายพันกิโลเมตรอเธอไม่ใช่หมาป่าเดียวดายและไม่เคยถูกสร้างมาให้เป็นเช่นนั้นเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชคือเรือแรกในชั้นของเธอผู้นำแห่งอนาคตของหมู่เรือฟริเกตไทยระบบทั้งหมดเปิดโครงสร้างพร้อมพร้อมรองรับเทคโนโลยีใหม่ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลแบบใหม่หรือการประสานงานกับโดรนไร้คนขับในภารกิจต่างๆออกการทดสอบสมรรถนะของเรือต้องใช้เวลาหลายเดือนทั้งสถานการณ์ต่อต้านอากาศยานการรบใต้น้ำการยิงจริงของฮอพูนทุกอย่างถูกจำลองอย่างเข้มข้นในการฝึกร่วมกับเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาสมรรถนะของเรือได้รับการยกย่องว่าหาที่เปรียบได้ยากลูกเรือที่ผ่านการฝึกทั้งตามหลักนิยมของไทยและสากลแสดงถึงความเป็นมืออาชีพและความยืดหยุ่นที่น่าทึ่งเมื่อทูตทหารได้เห็นการทำงานร่วมกันของเรือในปฏิบัติการหมู่เรือ มันชัดเจนขึ้นว่าประเทศไทยไม่ได้แค่ซื้อเรือรบมาใช้งาน แต่ได้ยกระดับความทะเยอทะยานของกองทัพเรือสู่ระดับทะเลหลวงในการใช้งานจริง เธอคือผู้พิทักษ์จุดยุทธศาสตร์ผู้เปิดทางในภารกิจควบคุมน่านน้ำและเป็นผู้นำในปฏิบัติการรักษาสันติภาพภายใต้ธงนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนต่อต้านโจรสลัดหรือการแสดงแสนยานุภาพเพื่อรักษาเสรีภาพของการเดินเรือ เธอคือทั้งภัยคุกคามและนักการทูตในคราเดียวกันภาพเงาของเธอได้รับความเคารพระบบของเธอสร้างความหวาดกลัว และการปรากฏตัวของเธอสามารถเปลี่ยนสมดุลของสถานการณ์ในภูมิภาคได้ทุกเมื่ออเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงคราม เธอคือมรดกในรูปแบบเหล็กกล้าบทสดุดีต่อพระมหากษัตริย์ชาติ และอนาคตที่ไม่มีขีดจำกัดทุกระบบของเธอกระซิบสัญญา ว่าประเทศไทยจะไม่เป็นเพียงผู้สังเกตการแห่งอำนาจทางทะเลอีกต่อไป แต่จะเป็นผู้ส่งมอบมันเอง และใต้ดาดฟ้าของเธอท่ามกลางเสียงฮัมของเรดาร์โซนา และการเตรียมพร้อมพร้อมยุคใหม่แห่งอำนาจทะเลไทยกำลังตื่นขึ้น ยุคที่ประเทศไทยไม่ได้เฝ้ามองโลกด้วยความไม่แน่นอนอีกต่อไป แต่เคลื่อนไหวด้วยความตั้งใจ แน่วแน่ และแสดงเจตจำนงผ่านโครงเหล็กของเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเรือฟริเกตลำนี้ไม่ใช่เพียงยานรบ แต่คือแถลงการลอยน้ำแห่งอธิปไตยเป็นผู้พิทักษ์น่านน้ำอันสำคัญยิ่งเป็นข้อความเงียบ ต่อที่ส่งไปยังมิตร และศัตรูว่าราชนาวีไทยไม่ใช่เพียงกองเรือตามชายฝั่งอีกต่อไป แต่เป็นกองเรือไกลฝั่งที่มีเขี้ยวเล็บ วิสัยทัศน์และระยะทำการออกภารกิจของเธอเล่าเรื่องได้ดีกว่าข้อมูลเทคนิคในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เธอได้ออกปฏิบัติการร่วมกับกองเรือใหญ่เข้าร่วมการฝึกร่วมพหุภาคีเช่นข้อพระโกนและภารกิจรักษาความมั่นคงทางทะเลในระดับอาเซียน ในเวทีอันตึงเครียดเหล่านี้เธอไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่น แต่คือจุดศูนย์กลางแห่งความเคารพ การเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์เชื่อมต่อเธอกับอากาศยานเรือดำน้ำและเรือผิวน้ำพันธมิตรอย่างไร้รอยต่อ เธอกลายเป็นผู้ประสานพลังไม่ใช่แค่ผู้ปฏิบัติยานรบที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของข้อมูลดิจิทัลในสนามรบที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทุกสัญญาณทุกคลื่นเรดาร์กลายเป็นภาพรวมของการควบคุมทางที่แท้จริงของเรือลำนี้อยู่ที่ระยะของเธอ ไม่ใช่แค่ทางกายภาพ แต่ทางยุทธศาสตร์ด้วยความสามารถในการปฏิบัติการไกลจากชายฝั่งไทยเป็นระยะเวลานาน เธอขยายร่มป้องกันของประเทศให้กว้างไกลกว่าขอบเขตเศรษฐกิจจำเพาะระบบตรวจการของเธอสามารถเฝ้าระวังน่านน้ำนับพันตารางกิโลเมตร ส่งมอบข่าวกรองและการเตือนภัยล่วงหน้าที่เป็นแกนหลักของความมั่นคงแห่งชาติ เธอเป็นทั้งผู้เฝ้าระวัง โล่และนักล่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เผชิญลองจินตนาการถึงสถานการณ์ความขัดแย้งจริงฝูงเรือที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ลุกล้ำน่านน้ำพิพาทในทะเลอันดามัน ข้อมูลดาวเทียมจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้อาจเป็นสัญญาณเรดาร์ศัตรูเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชถูกส่งตัวทันที ภายในไม่กี่ชั่วโมงเธอเข้าสู่พื้นที่เรดาร์ระยะไกลกวาดขอบฟ้าโดรนถูกปล่อยจากเรือสนับสนุน เธอเข้าสู่โหมดเงียบปิดสื่อสารเปิดระบบพรางตัวลบภาพเงาของตนจากจอเรดาร์ศัตรูยังไม่ทันเห็น เธอพร้อมพร้อมโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศของเธออยู่ในสถานะพร้อมพร้อมยิงขีปนาวุธพร้อมพร้อมทะยานขึ้น แต่เธอไม่ต้องยิงเลยเพียงแค่การปรากฏตัวของเธอก็เพียงพอที่จะทำให้ศัตรูต้องทบทวนนี่ไม่ใช่กองทัพเรือที่จะทดสอบได้โดยปราศจากผลลัพธ์เรือลำนี้ถูกออกแบบมาให้พัฒนาได้อย่างไม่จำกัด ปัจจุบันเธอใช้ขีปนาวุธ Harpoon Block แต่ในอนาคตอาจรวมขีปนาวุธ Boost รุ่น ห้า ยี หรือแม้แต่เวอร์ชันไฮเปอร์โซนิกที่กำลังจะมา ซึ่งจะเพิ่มระยะโจมตีไกลเหนือขอบฟ้าไปยังเป้าหมายบนฝั่งฐานทัพหรือเรดาร์ศัตรูระบบปล่อยขีปนาวุธแนวดิ่งแบบ modular ของเธอสามารถอัปเกรดเพื่อบรรจุขีปนาวุธรุ่นใหม่เช่น แคเมอร์หรือแม้แต่ขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นทางเรืออินทรีเรดาร์รวมทั้งหมดภายในเสาอัจฉริยะกลางเรือ ไม่เพียงแต่ลดแรงต้านลดภาพเรดาร์แต่ยังมอบศักยภาพด้านพรางตัวสูงสุดและมุมมองการตรวจการรอบทิศทางออกภายในท้องเรือ ชีวิตเคลื่อนไหวด้วยวินัยและการประสานงานห้องพักลูกเรือกระทัดรัดแต่ถูกออกแบบอย่างมีประสิทธิภาพ ทุกอย่างถูกจัดวางเพื่อความเร็วและความแม่นยำในศูนย์ควบคุมการรบห้องสี่จอแสดงผลดิจิทัลสว่างวาบด้วยภาพเรดาร์สัญญาณโซนาร์การแจ้งเตือนภัยและสถานะอาวุธเสียงสื่อสารที่เงียบสงบคือเสียงของผู้ที่ผ่านการฝึกอย่างเข้มข้นทุกคนคือช่างรบทุกการกดปุ่มอาจเป็นการตัดสินชะตากรรมของภารกิจอสิ่งที่ทำให้เรือลำนี้แตกต่างอีกประการหนึ่งคือความเป็นไทยทั้งในชื่อที่เปี่ยมเกียรติระเบียบวินัยของลูกเรือและการผสานเทคโนโลยีเข้ากับจุดประสงค์อย่างกลมกลืนเธอไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อลุกลานแต่เพื่อปกป้องเพื่อเฝ้าระวังความสงบด้วยความพร้อมพร้อมและในช่วงเวลาแห่งการแข่งขันอาวุธในภูมิภาคที่ทวีความตึงเครียดเรือฟริเกตลำนี้คือการตัดสินใจที่สะท้อนถึงวิสัยทัศน์อันลึกซึ้งของชาติอสำหรับประเทศเพื่อนบ้านการปรากฏตัวของเธอเปลี่ยนสมดุลทางทะเลสำหรับพันธมิตรเธอคือหุ้นส่วนสำคัญในยุทธศาสตร์สำหรับศัตรูเธอคือราคาที่ต้องคำนวณอย่างระมัดระวังเพราะการข่มขู่ประเทศไทยในวันนี้ไม่ได้ตามมาด้วยความลังเลแต่ตามมาด้วยการตอบโต้ระบบของเธอจับสัญญาณเป้าหมายถูกล็อกขีปนาวุธถูกยิงหลักนิยมของเธอชัดเจนปกป้องผืนแผ่นดินไทยรักษาเส้นทางเดินเรือและยืนหยัดอย่างมั่นคงออกมองไปยังอนาคตความทะเยอทะยานทางทะเลของไทยไม่ใช่ความฝันเงียบก็อีกต่อไปราชนาวีไทยมีแผนพัฒนาเรือแบบเดียวกันนี้เพิ่มเติมเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่คือจุดเริ่มต้นเป็นต้นแบบเป็นพื้นฐานของกองเรือยุคใหม่ที่ผสานสงครามดิจิทัลพรางตัวและอาวุธอัจฉริยะเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ในอนาคตเราอาจเห็นโดรนฝูงบินอากาศยานไร้คนขับใต้น้ำและระบบยิงนำวิถีที่ขับเคลื่อนด้วยและเสริมแกร่งเรือรุ่นใหม่ในกองทัพเรือออนีไม่ใช่แค่การป้องกันแต่มันคือการทูตด้วยการปรากฏตัวเมื่อเรือลำนี้เข้าเทียบท่าในต่างแดนเธอสะท้อนศักดิ์ศรีเมื่อเธอลาดตระเวนในน่านน้ำไทยเธอแสดงพลังและเมื่อเธอแล่นภายใต้แสงตะวันกับธงไตรรงค์เธอปลุกศรัทธาเป็นศรัทธาที่ก้องกังวานข้ามรุ่นเป็นศรัทธาในอธิปไตยวิศวกรรมระเบียบวินัยและเอกภาพเอาสุดท้ายแล้วคำถามไม่ใช่ว่าเธอทรงพลังแค่ไหน แต่คือเธอเปลี่ยนบทสนทนาได้ลึกซึ้งเพียงใดจากกองเรือตามชายฝั่งสู่กองทัพเรือไกลฝั่ง จากความเปราะบางสู่ความหลากหลาย จากความเงียบสู่พลังแห่งยุทธศาสตร์เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชคือเรื่องราวของวิธีที่เรือลำหนึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ และวิธีที่ชาติหนึ่งด้วยวิสัยทัศน์ และเป้าหมายกำหนดชะตาของตนเองในทะเลใต้ฟ้า และในทุกพายุที่อาจจะมาเยือนอขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับเราบนช่อง Auto Studio หากคุณชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อร่วมสำรวจโลกแห่งเทคโนโลยี การทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์ไปกับเราแล้วพบกันในตอนต่อไปขอให้คุณแล่นอย่างมั่นใจ และเฝ้าระวังอยู่เอสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม